สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูอุ้มจะมาสอนวิชาสุขศึกษา เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อาหารหลักหมู่ที่ 1 โปรตีน ประกอบด้วย เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา นม ไข่ และถั่วเมล็ดต่างๆ ค่ะ อาหารหลักหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ประกอบด้วย ข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาลค่ะ อาหารหลักหมู่ที่ 3 แร่ธาตุ ประกอบด้วย ผักต่างๆ เช่น ฟักทอง ผักกาด ผักบุ้ง ตำลึง และแครอทค่ะ อาหารหลักหมู่ที่ 4 วิตามิน ประกอบด้วย ผลไม้ต่างๆ เช่น แตงโม มะม่วง ส้ม องุ่น สตรอเบอรี่ และแอปเปิลค่ะ อาหารหลักหมู่ที่ 5 ไขมัน ประกอบด้วย ครีม เนย ชีส น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ต่อไป ครูมีคลิปเพลงอาหารหลัก 5 หมู่ ให้นักเรียนทุกคนฝึกร้องตามด้วยนะคะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นหาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย